สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ครับ มื้อนี้กับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางจากปู่ 72 ครับ ครับ พอดีพอดีเชียงยาพาเลาะก็ได้ลงรถพอดีเพิ่นโทรมาครับ ก็สิได้เข้าไปเอาตัวเลขให้เอฟซีเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ พอดีลงรถลงลาก็สิเข้าไปในทางนี่แหละครับ ทางครับ อุบาทว์อยู่ดอก <laughs> ครับ ครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะ จากปู่ 72 ครับ งวดที่แล้วเลขตารางของปู่ 72 กับเข้างามครับว่าครับ ครับ ก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางของปู่ 72 เด้อครับเด้อ ครับ ก็ของเพิ่นก็ดีมาตลอดเนาะครับเนาะ ปู่ 72 ก็ได้เห็นมานำกันแล้วละครับ ก็ฉายาของเพิ่น 72 ล่ะครับ ครับ แนวทางของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ ก็อย่าลืมกันเด้อครับเด้อ กดติดตามไว้สำหรับปู่ 72 ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วครับ ก็สำหรับผู้เห็นในตัวเลขของปู่ 72 ก็แชร์ออกไปเรื่อยๆนะครับเด้อ ครับ เพื่อเปลี่ยนแนวทางเนาะครับเนาะ เป็นสายบุญสายทานครับ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะ ใกล้สิฮอดบ้านแล้วครับตอนนี้ครับ ครับ นี่เป็นชุดที่แล้วเนาะครับเนาะ ที่ปู่ 72 เพิ่นส่งมาให้ช่องเชียงยาพาเลาะครับ กับเจลำไยพารวยนะครับเด้อ ครับ ส่งมาครับ งวดที่แล้วครับ วันที่ 16 กันยา 66 แล้วครับ ครับ ของเพิ่นกะมาดีครับเนาะ ครับ 12 ครับ เลขในตารางครับ ผมก็บอกอยู่ครับ เลขในตารางเนี่ยจับเอาครับ ครับ มันออก 812 นะครับเนาะ ครับ งามๆ ครับ เลขของเพิ่น 12 แต่ว่าเพิ่นจับคู่มาบนล่างกะบ่เข้าของเพิ่นครับ กะตัวนี้กะ 6 กับ 9 ก็ตัวเดียวกันละเพิ่นว่าน่ะ ให้ปิ้นหัวลงกะสิถืกครับ เนาะครับ สำหรับล่างของเพิ่นครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นจับ 6 มาให้ครับ อันนี้เป็นชุดงวดวันที่ 16 กันยา 66 เด้อครับเด้อ ครับ ครับ เชียงยา ช่องเชียงยาพาเลาะก็จัดให้ครับ ครับ มาเบิ่งต่องวดนะครับเนาะ ต่องวดของปู่ 72 นะครับเด้อ ครับ เพิ่นส่งมาเป็นตัวเลขครับ ช่วงระยะเข้าพรรษาครับ เพิ่นก็ไปจำศีลครับ บ่ค่อยได้อยู่วัดหรอกครับ วัดเพิ่นก็ บ่ทันได้มาอยู่ครับออกพรรษาลาพระเจ้าพุ่นละเนาะครับเนาะครับ ก็ ล่างบนของเพิ่นงวดที่แล้วก็ เพิ่นจับคู่มาบ่ถูกแต่ว่าเลขตารางเพิ่นแม่นทุกงวดเนาะครับเนาะ ครับ เลขตารางปู่72ครับ ผมเบิ่งนี่แล้วเขา สามตัวแตกตลอดครับสามตัวเข้ามาตลอดครับเลขเพิ่นก็บ่ได้มากมายเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อนะครับเนาะสำหรับเลขงวดนี้ ครับ อันนี้เป็นเลขตารางของปู่72นะครับเด้อครับ อันนี้ต่องวดครับ ต่องวดปู่72นะครับเด้อครับมาแล้ว <coughs> ปู่72เนาะครับเนาะ ครับเลขเพิ่นก็บ่หลายตัวนะครับเด้อ ปู่72ครับ ครับงวดวันที่ 1แล้วครับ1 ตุลาเนาะครับเนาะ ต่อค66ครับ166เนาะครับเนาะ ปู่72นะครับเด้อ ครับมาแล้วมาแล้วครับ เลขดีเลขดังเลขเด็ดครับมาแล้วปู่72งวดวันที่1 ตุลาครับ ปู่72ครับสำหรับเลขตารางเพิ่นก็ให้มาคือเก่าล่ะครับ ให้มาคือเก่าเนาะครับเนาะ ครับสำหรับเลขตารางปู่72นะครับเด้อ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ผู้ใดมักก็จัดผู้ใดคัดก็ผ่านสำหรับปู่72ครับ เลขตารางเพิ่นให้มา6 6 8 6 8 2 3 6 8 2 3 9 0 90เนาะครับเนาะ ครับสำหรับเลขตารางเพิ่นเด้อครับเด้อ ครับ จับเบิ้งครับ เลขตารางปู่72ครับ สำหรับเลขตารางปู่72เนี่ยเข้าสู่งวดนะครับ สามตัวแตกเนาะครับเนาะ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ้งเนาะครับเนาะครับ6 8 2 3 90ครับ90นะครับเด้อครับ เพิ่นจับคู่มาให้สำหรับของเพิ่นเพิ่นจับคู่มาให้กะ มีบนมีล่างเนาะครับเนาะครับ กับเลข3ตัวครับ เลขจับคู่มาให้ก็มีอยู่ บนมีอยู่2คู่ครับล่างก็มี2คู่ครับ เลข3ตัวก็มีอยู่3หางเนาะครับเนาะ ปู72ครับ ปู72นะครับเด้อครับ บน นะครับเด้อ บนเพิ่นให้มา วิ่งบนนะครับเนาะ วิ่งบนครับ เพิ่นให้มากก็มีตั้ง6กับ7ล่ะครับ6กับ7นะครับเนาะครับ6กับ7ครับวิ่งบนนะครับเด้อ ไปงามๆ เพิ่นก็บ่ได้เด่นมาดอกครับ ครับ6กับ7ครับจับคู่มาให้ก็มีอยู่2คู่ครับ2คู่ ก็มีอยู่06 06แล้วก็07ครับสำหรับบนนะครับเด้อครับ ล่างที่นี่ ล่างเพิ่นก็ให้มา2คู่เนาะครับเนาะ ล่าง ครับล่าง เพิ่นให้มา2คู่ครับ วิ่งกะตัวเก่าล่ะครับ ล่างเพิ่นให้มา9 92เนาะครับเนาะ93ก็อย่าลืมนะครับเด้อสำหรับเลขตารางเพิ่นครับ เลขตารางปู72ครับ มักตัวใดก็จับเอาครับ สำหรับเลขตารางของเพิ่น ครับแล้วก็ เลข3ตัวก็มีอยู่2คู่2หางแหละครับ2เม็ด2เด่นของเพิ่นแหละครับ เลข3ตัวนะครับเนาะ0 3 7ครับ0 3 6 ครับสำหรับเลข3ตัวนะครับเด้อ เอาไปจับไปบายเบิ้งลอตเตอรี่ครับเลขหน้าเลขหลัง ครับ ปู่72ครับ วันที่ ปู่72นะครับเด้อครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเด้อ ครับ กดติดตามน้ำครับครับ เพื่อบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ปู่72ครับทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับ นำเสนอ ครับ ปู่72ครับแนวทางของเพิ่นครับ แนวทางของปู่72ครับ ครับอันนี้ก็ยืนยันเป็น สุดที่แล้วเนาะครับเนาะครับงวดที่แล้ว ครับ งวดที่แล้ว กับเลขตารางเพิ่นก็งามๆเนาะครับเนาะ ครับอันนี้เป็นชุดงวดวันที่1ตุลานะครับ ที่1ตุลาเนาะปู่72ครับ คือกันหลายอยู่ครับ สำหรับปู่72เลขเพิ่นบ่หลายตัวครับเฮาไปจับเอาเลขในตารางนะครับเด้อ ครับสำหรับเลขในตารางนี่ครับ เลขในตารางครับมี8 6 8 2 3 9 0สำหรับเลขของเพิ่น ครับ อันอื่นเพิ่นก็ส่งมาอยู่ดอกครับแต่ว่ามันก็ธรรมดาของเพิ่นเนาะครับเนาะไปหาเพิ่นเพิ่นก็สิลงหลายหลายเลข หลายๆสูตรคำนวณแต่ว่าคำนวณนี่ของเป็น ของปู่72โดยตรงนะครับเป็นพระเอกของเพิ่นมาตลอดครับ ไปเอาย่ามได้เพิ่นก็หายมาแบบนี้แหละครับ ครับสำหรับงวดวันที่1ตุลาครับ ปู่72นะครับเด้อครับ สำหรับปู่72ครับ เบิ่งไปน้ำกัน งามๆเลยครับครับสำหรับงวดวันที่16ครับ ครับงวดวันที่1เพิ่นก็มาแล้วครับตอนนี้ครับ จับไว้เด้อครับเด้อผู้ใดมักก็จัดผู้ใดคัดก็ผ่านครับ ทางช่องเสียงยาผ้าเลาะ ครับนำเสนอเป็นเพียงแนวทางครับ เป็นสายบุญ ครับ จับไว้ครับ เพิ่นให้เลขตารางเพิ่นมากกับ6 8 2 3 9 0ล่ะครับ90เนาะครับเนาะเพิ่นจับคู่มาให้ เลขบนเพิ่นให้วิ่ง6กับ7ล่ะครับ จับคู่มาให้กับ06 07เนาะครับเนาะครับ โชคๆมันมาเด้อครับเด้อสำหรับเลขบนของเพิ่นครับ ก็ สำหรับล่างเพิ่นให้มาก็มี2คู่ครับ92 93นะครับเนาะ ก็เลข 3 ตัวเพิ่นให้มาสองหางเนาะครับเนาะ 2 เม็ดครับ 037 036 ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อ นำเสนอครับ ครับ หลายๆ ชุดของเพิ่นก็ให้มาเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ สำหรับปู่ 72 ครับ โอเคเนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับปู่ 72 ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ครับ เน้นย้ำเลขตารางครับ เลขตารางก็พยายามเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ขอให้ FC ทุกผู้ทุกคนสุขๆ หมานๆ เด้อครับเด้อ ครับ กับปู่ 72 ครับ รวยๆ ไปนำกันครับ ครับ สุขๆ หมานๆ ร่ำรวยร่ำรวยครับ สำหรับปู่ 72 ครับ ครับ ออกพรรษาลาพระเจ้าพุ้นล่ะครับ เพิ่นจั่งสิได้กลับมาบ้านมาซองเนาะครับเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ไปจำพรรษาอยู่หม่องอื่นครับ ครับ สำหรับฝากไว้ครับ ช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อ ครับ ก็พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เชียงยาพาเลาะ ขอสวัสดีครับ